ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางธรรมชาติที่แสนสงบ แต่ครั้งนี้ไม่ธรรมดา เราจะไปในเส้นทางอำเภอเมืองเชียงใหม่ มุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง เมืองคอง ป่าข้าวหลาม แก่งกืด สายลมเย็นๆพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ ธรรมชาติรอบตัวช่างชวนให้เราผ่อนคลาย จนอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ ที่นี่คือที่พักใจของเรา เตรียมตัวให้พร้อมแล้วออกเดินทางไปสนุกด้วยกันได้เลยครับ
โอ้โห สัตว์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เติมเติมเสบียงเพราะว่าในป่าไอ้ใน
ทำอะไรครับ
ลืมครับลืมใส่นี่ครับ
ยอดครับวันนี้ เสียโซ่
นี้เราอยู่สถานีที่สองนะครับ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง นะครับ เดี๋ยวเราทำ รวมพลกันพักอยู่ที่นี่สักพักนะครับ แล้วก็ซื้อบัตรเข้าอุทยาน ตก มอเตอร์ไซค์คันละหกสิบบาท แล้วก็ คนเข้าคนละยี่สิบบาทนะครับ รวมเป็นแปดสิบบาทต่อคันนะครับ แต่ดูทางข้างหน้าบรรยากาศโดยรอบนะครับ
ยี่แม่ไทยหูขนาด
ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ เป็น บรรยากาศฝนตก และเป็นหมอกครับหมอกเปียกบนดอยเขาเรียกว่าหมอก ซึ่งใครมีสปอตไลท์ต้องเปิดสปอตไลท์ นะครับพี่โก้ เฮ้คันนี้มาไงครับเนี่ย
โอ้
คันนี้มาไงครับเนี่ย คันนี้มีเซเว่น
มีวัดครับ มีวัด
ครับ
โอ้โห
คันนี้มาไง
รถซิปทางเรียบครับ
วัดบอกเลยรถอาทิตย์มาได้ ซี แอล ก็ต้องมาได้อะ
เออ
ซี แอล สามร้อยอ่ะ
ไหนก็มาอุทยานแล้วผมจะไม่พลาดนะครับ มีพาสปอร์ตของกรมอุทยานอยู่ อันนี้น่าจะเป็นแห่งที่สิบแล้ว
ฮัลโหล
นะครับ
อายุฝรั่ง อายุฝรั่ง
Yeah, I'm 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 not a man นะ
โอเคร้อยห้าสิบเลยมึง
นี่ก็จบภารกิจไปอีกหนึ่งนะครับ เรามาก็ไม่เสียเที่ยวนะครับ ทุกที่นะครับ มีเล่มนี้นะครับ สนุกสนานเหมือนกับเราเก็บ อาร์ ซี ไปทุก ทุกอุทยานนะครับวันนี้
ห้วยน้ำดังครับ ละ
ผมจะพามาดูสวนสัตว์ครับ มันมีสัตว์อยู่ในนี้ครับให้ดูสวนสัตว์สวนสัตว์
เป็นไงครับเป็นไง อ่าที่เขา
อันนี้ช้างช้างนะครับ
มีอะไรบ้างฮะ
แล้วก็มีเสือดาวครับ อันนี้เสือดาว
มีหมีไหม
แล้วก็หมีหมีหมีมาอยู่ครับ มันหนาวลำไป
โอเค
เสือน้อยแล้วก็อัน สิงโต
โอ้โห
โอ้ เฮ้ยหมวกหมวกมันได้เหรอ
มาจุด จุด checkpoint ที่สองเอ้ยที่สามเลยจุดชมวิวเขาเรียกว่าจุดชมวิวหัวนกนะครับ ตอนนี้บรรยากาศข้างบนลมแรงมาก ลมแรงมากแล้วเต็มไปด้วยหมอก หมอกเปียก อากาศเย็นมาก สองแปดสอง
แปดสองห้าสองโต๊ะตรงตัว
ย้ำพิกัดอีกที ย้ำพิกัดอีกที
ย้ำพิกัดหนึ่งหกสิงหาสองแปดห้าสองโต๊ะไม่ต้องกลับ
สองแปดหกสิบหนึ่ง
สั่นเลย น่าจะกว่ากล้อง
อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับตอนนี้
อยู่ห้วยน้ำดังครับ หนาวมากครับตอนนี้ ใครมาเที่ยวเชียงใหม่ฝากมาเที่ยวห้วยน้ำดังนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศดีดี
แม่คะนิ่งกินหัว
ดีไม่ดีดูครับ
แม่คะนิ่งกิน
หัว
แม่คะนิ่งกินหัว
คิ้วด้วยครับ โอ้โห
ได้กินน้ำค้างครับ
สุดยอดเลยครับ เป็นไงบ้างครับ
สภาพครับ
โอ้โห